สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับกับคลิปนี้ก็เป็นคลิปของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเมษายน สองพันห้าร้อยสิบสาม ครับ วันนี้ก็มีสินค้านะครับเข้ามาใหม่นะครับเป็นโรตารี่นะครับจอบหมุนนะครับของฟาร์มาเทคนะครับแล้วก็สยามสโตล่าครับวันนี้นะครับมาคู่คู่กันเลยนะครับส่วนฟาร์มาเทคนะครับมาแค่ หนึ่ง แปดห้าสี่นะครับตัวนี้นะครับเป็นพรีเซนเตอร์นะครับตัวนี้เป็นสีแดงนะครับส่วนตัวหนึ่งหกสี่แปดนะครับยังไม่เข้านะครับตัวนี้นะครับ ก็เริ่ม present จากฟาร์มาเทคของเรานะครับฟาร์มาเทคของเราก็จะใบหนาทั้งหมดเจ็ดมิลนะครับตัวนี้นะครับหนาๆเลยนะครับตัวนี้ฝาปรับตั้งโซ่อัตโนมัติครับไม่กินรอบเครื่องนะครับตัวนี้นะครับรับประกันหนึ่งปีเต็มนะครับ ราคาของฟาร์มาเทคตัวใหญ่นะครับหนึ่งแปดห้าราคาก็จะอยู่ที่ห้าหมื่นหกพันนะครับส่วนส่วนอ่าหนึ่งหกสี่แปดนะครับ ราคาก็อยู่ที่สี่หมื่นแปดพันนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจครับยกหูได้เลยครับศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับ ส่วนโรตารี่จอบหมุนสยามสโตล่าของเรานะครับก็มาตั้งแต่ตัวแรกก่อนเลยนะครับตัวนี้ก็ปรับตั้งโซ่อัตโนมัติเหมือนกันนะครับถ้าตั้งไม่ไม่ได้แล้วนะครับเราก็ถึงได้หมุนอีกนะครับก็จะเป็นเกลียวเกลียวดันเหมือนเหมือนกันนะครับเป็นเกลียวดันนะครับตรงนี้นะครับใบหนาหกมิลนะครับ สยามสโตล่านะครับจอบใบหนาหกมิลนะครับเป็นโรตารี่ชื่อดังจากทางภาคกลางนะครับตรงนี้นะครับ รับประกันหกเดือนนะครับมีใบรับประกันและเสื้อเสื้อแถมพร้อมนะครับ ก็ยังไงก็ ราคาของตัวนี้เป็นรุ่นหนึ่งหกศูนย์นะครับเมตรหกสิบนะครับราคาที่สี่หมื่นห้าพันนะครับสี่หมื่นห้าพันนะครับ นะครับ ส่วนตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่หนึ่งแปดห้านะครับราคาอยู่ที่ห้าหมื่นห้าพันนะครับ สยามสโตล่านะครับ มีด้วยกันสองสีนะครับเราเอามาสองสีนะครับที่จริงมีทุกสีนะครับ มาด้วยกันสองสี ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งครับศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งร้านณัฐแทรกเตอร์อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ